ครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูลักษณะของการตัดบ๊อบทุยกลางกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ ผมมีการลักษณะของแบ่ง point แบ่งลายแบ่งแนว แบ่งโซนของซีกด้านหลังนะครับ เพื่อให้สร้างกรอบลายแนวหรือลักษณะขอบของทรงนะครับ เป็นลักษณะกึ่งลักษณะของ straight หรือเป็นเส้นตรงนะครับ อย่าลืมนะครับการแบ่งผมทีละ step วางทีละ section วางทีละลายวางทีละแนว หรือการวางกรอบของทรง เพื่อสะดวกในการ cut หรือการตัดหรือการซอยนะครับนะอันดับแรกเราใช้ปลายกรรไกรนะครับค่อยๆ trim ค่อยๆเล็มค่อยๆเจาะหรือค่อยๆเหลาปลายผมนะครับ เพื่อให้ปลายผมเนี่ยมีกึ่ง smooth นะครับหรือมีความพลิ้วหวานนะครับในสไตล์ เค ที โอ by Academy ครับจากการที่เราแบ่ง point นะครับจากการที่เราดิวจากการที่เราเจาะหรือจากการที่เราเหลานะครับ อันนี้แน่นอนนะครับคือหลักคือการทำงานที่ผมเอาแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ by Academy นะครับมาเล่ากล่าวนะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพนะครับ เราจะได้ไปร่วมๆกันนะครับ point ลายแนวต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ เราแบ่งชั้นหรือแบ่ง step วางทีละ section นะครับ one two three four five นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม ที่เรามีการยกออกมาหรือการแบ่งชั้นออกมา หลักการง่ายๆ หรือหลักการบ้านๆนะครับ ในสไตล์ เค ที โอ Academy คือเราเอาเทคนิคของการตัดบ๊อบแบบบ้านๆ ความหมายของผมก็คือแบ่งโซนของซีกด้านหลัง เป็นลักษณะของเส้นตรงตาม crown area back part โครงสร้างสีละลายแนว โดยการยกองศาโดยการวางฉาก โดยการวางลาย โดยการวางแนว หรือวางกรอบในลักษณะของ body ของทรงนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราต้องการทุยต่ำกดให้ต่ำลงมานะครับ ถ้าเราต้องการทุยกลางยกมืออยู่ระดับของการตั้งฉากเข้าหาตัวนะครับ ถ้าเราต้องการให้สูงหรือเป็นทุยสูงแน่นอนแล้วครับ up down หรือยกให้ลักษณะของการยกให้สูง หรือกดให้ต่ำตามที่ต้องการนะครับ ครับจากการดิวหรือการเจาะหรือการไล่ขอบของทรง หรือการลักษณะเน้น body ของทรงแน่นอนนะครับ นะครับ รูปแบบหรือการตัดออกมาของนางแบบเขาเนี่ยจะออกไม่สวยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ตามที่กำหนดหรือตามที่จินตนาการครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หรือนะครับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อาจจะมีลักษณะคือ <coughs> ของซาลอนนะครับ หรือมีร้านเสริมสวยตัวเองแล้วนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าวิธีการตัดหรือวิธีการซอย หรือวิธีการไล่ทรง ในสไตล์ของ เค ที โอ Academy เนี่ยเราทำอย่างไรนะครับนะจุดที่สองก็คือการแบ่งขอบแบ่งลายแบ่งชายแบ่งแนว เราแบ่งลักษณะอย่างไรนะครับ จุดที่สามก็คือการดิวการเจาะหรือการเหลา หรือการไล่ลักษณะของปลายผมให้มันมีความผิวให้หวานนะครับ หรือให้มีความ soft เนี่ยเราทำลักษณะอย่างไร อันนี้เป็นหัวใจนะครับเป็นหลักเป็นการทำงานนะครับ เสร็จแล้วเรามาดึงในลักษณะของการกึ่งลักษณะคล้ายๆดิวหรือเจาะหรือไล่ลักษณะขอบของเส้นบนเพื่อให้ขอบลายแนว หรือ body ของทรงเขาหรือลักษณะของความทุยเขานะครับ อยู่ระดับกลางครับ อันนี้เป็นการตัดบ๊อบ เป็นการไล่ทรงนะครับ เป็นการที่เราเอานะครับ แนวทางของการตัดบ๊อบทุยกลางนะครับ มาเล่าสู่กันฟังหรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ หรือไม่ให้ความรู้นะครับ หรือลักษณะของการที่ลักษณะของการเรียนรู้ดีกว่านะครับ ว่าเทคนิคของการตัดบ๊อบทุยกลางเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูตัวเชื่อม เชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือโซนของซีกด้านจอนะครับ โดยการคัด คัดในที่นี้ก็คือการแบ่งนะครับ ในโซนของซีกใบหูนะครับ โดยการนะครับ trim เล็มหรือการใช้ guideline เกณฑ์ในโซนของซีกด้านหลังนะครับ มาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหน้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เรามีการพลิกมือหรือนะครับศัพท์ของ เค ที โอ Academy เราเรียกว่าสะบัด cut นะครับคำว่าสะบัดก็คือใช้มือปัดหรือสะบัดไป cut ก็คือการตัดนะครับ อันนี้เป็นหลักการอันนี้คือการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ Academy นะครับ หรือเป็นแนว Automatic Cut นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ เป็นหลักการทำงาน เป็นหลักการที่เราเรียนรู้ดีกว่านะครับ จากการพลิกมือจากการสะบัด แน่นอนแล้วครับ เราต้องการในโซนของซีกหน้านะครับ ปัดหรือเสยไปด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังแน่นอนนะครับ เราต้องการให้อยู่ทุยกลางนะครับ ส่วนการ trim การเล็มการเก็บขอบเก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของทรงใน body ของรูปแบบแน่นอนนะครับ เราต้องการให้ปลายผมผิว จากการใช้ปลายกรรไกรค่อยๆดิวหรือค่อยๆเจาะหรือค่อยๆเหลาว้าว สวยมากเลยนะครับนะแค่ช่วงพริบตาเดียวนะครับ ทรงการตัดบ๊อบทุยกลางออกมาได้สวยจริง ๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเป็นลักษณะของ water spray นะครับ อันนี้เป็นขวดฉีดน้ำนะครับ ไม่ใช่วิสกี้นะครับนะ <laughs> เดี๋ยวน้องแบบเขาบอกว่า <coughs> เมาซะก่อนเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับแต่การที่เรามีขวดฉีดน้ำเป็นขวดวิสกี้มันก็ดูเก๋ไปอีกรูปแบบนะครับ เช่นเดิมนะครับนะเรามาดูพลอยมาดูลายมาดูแนวในโซนของซีกด้านนะครับ ด้านขวานะครับ จากการที่เรานำพาหรือการที่เราตัดในโซนของปีกของซีกด้านซ้ายนะครับ จากการเก็บขอบลายแนว ในโซนของซีกหลังหูหรือความทุยออกมานะครับ เราใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยดิวค่อยๆเจาะนะครับ ความที่ต้องการจริงๆต้องยอมรับนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ หลายๆท่านนะครับคือการตัดนะครับ หรือหลาย ๆ ท่านที่คือการซอย หรือหลาย ๆ ท่านนะครับที่ชอบการตัดในแนวแนวของเกโตคาเดมี่ ท่านก็สามารถจะ apply หรือดัดแปลงเอาหลักการในการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ ไป mix นะครับไปรวมกันนะครับ หรือไปเม็ดเล่นะครับค่าแขกเขาเรียกว่าคูเลคูเลนะครับ เอาไปคนนะครับ ไปคนรวมรวมกันนะครับ เดี๋ยวก็จะออกมาได้สวยตามที่เรากำหนดหรือจินตนาการ สุดท้ายนะครับเรามาเช็คใน point ในในสัดโคนของซีกด้านหน้า โดยการดึงโดยการโน้มในสร้างกรอบนะครับ การสร้างกรอบในที่นี้ความหมายก็คุมก็คือการดึงโน้มนะครับ มาลักษณะของกรอบวางลายชายแนว เช่นเดียวกันนะครับ พอเราได้กรอบนะครับ เราก็ยกยกนะครับ คือตั้งฉากวางองศาวางลายวางแนว เพื่อให้โซนของซีกด้านบนปัดหรือเสยไปด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับนะการที่เราโน้มหรือการที่เราดึง ถ้าเราต้องการดึงเข้าหาตัวมากๆเนี่ยคือเราต้องการตัดลักษณะของโซนของซีกหน้าสั้น แต่ถ้าเราดึงเข้าไปด้านหลังเนี่ยเราต้องการให้ด้านหน้ามีความยาว อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ผมเอาแนวของนะครับการตัดผมในรูปแบบเคโตคานามีครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูกรอบ กรอบในที่นี้หรือการเช็คนะครับ กรอบลายชายแนวแน่นอนนะครับ เราจะดูทุกสัดส่วนนะครับว่าทรงเขาออกมาได้มีความกลมกลืนสวยไหมนะครับ จากการดิวนะครับ จากการไล่ขอบของทรง จากการใช้ดุลพินิจหรือมองดูนะครับ ว่าตรงไหนหนาตรงไหนบางนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ จากการที่เราคัดหรือตัดเสร็จแล้ว เราจะต้องดูนะครับ ดูทรงว่าที่เราทำไปเนี่ยนะครับ ความหนาบางมีอยู่ลักษณะไหน ปีกซ้ายปีกขวาเราทำลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนการดิวการเจาะหรือการเหลาหรือการไล่ของทรงเนี่ยอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับเรามา blow blow ในที่นี้ก็คือการไดหรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานเป็นการที่ผมเอารูปแบบของการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ว้าวนะครับ พอหลังจากที่เรามีการคัดตัดเสร็จแล้วนะครับนะนางแบบก็ใส่แว่นตา อันนี้เป็น character ของเขานะครับ สวยครับสวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับเป็นการคัดหรือเป็นการที่เราเริ่มต้นจากการ blow dry นะครับ เดี๋ยวเราจะมี section ที่ สอง หรือเป็น two step นะครับ เป็น section ที่ สอง ที่เรามีการเก็บทรง แล้วที่มีการไดหรือเป่าเซฟนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ ครับเพื่อนๆน้องๆนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเข้ามารับชมอยู่ครับ อย่าลืมนะครับ ผมมีทาง สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ผมมีทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่าน add ไปนะครับ A กลมๆครับ S O M J I T นะครับ ผมออสสมจิต หรือออสทาง TikTok ท่านนี้ท่านนี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับ กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับช่องช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday แน่นอนนะครับ แต่ละวันผมเอาข่าวสารเอารูปแบบ เอาการทำงานในและต่างประเทศนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนให้กับน้องนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ในสายวิชาชีพเราจะได้ไปร่วมๆกันนะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ แค่นี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้นะครับ กลับไปกลับมานะครับ อาจจะเป็นงานแต่งหน้าทำผมดารานะครับ อาจจะเป็นงานแข่งงานโชว์ในและต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live นะครับนะครับหรือทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ครับอย่าลืมนะครับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วอาจจะชมอยู่ทาง YouTube ท่านพึงพอใจนะครับในลักษณะของการตัดผมในแนวของ เค ที โอ Academy หรือในแนวของทีมงาน เค ที โอ นะครับท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้ามานับ ผมยินดีนะครับที่จะให้บริการนะครับ ผมยินดีที่จะให้ความรู้ ผมยินดีที่จะให้รูปแบบของการทำงานนะครับ อาจจะเป็นในและสในในและนอกสถานที่นะครับคำว่าในในสถานที่ก็คือในซาลอนของผมนะครับ นอกสถานที่ความหมายของผมก็คือเป็นบ้านของท่านนะครับ เรายินดีที่จะให้บริการ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เรามีการคัดมีการตัดมีการไล่ลักษณะของทรงในกึ่งของบ๊อบทุยกลางนะครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอาแนวของ fashion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy มาเล่ากล่าวนะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพนะครับ เราจะได้ไปร่วมๆกันนะครับ ครับหลังจากที่เรามีการคัดคัดในความหมายของผมก็คือการตัดบ๊อบในลักษณะของการไล่อยู่ลักษณะของความทุยหรือทุยกลางนะครับ เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่เราเริ่มตั้งแต่การตัดโซนของซีกด้านหลัง โดยการยกองศาวางฉากวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้ดูทุยหรือให้มองถึงความสวยงามครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในลักษณะของการตัดบ๊อบไล่หรือลักษณะของบ๊อบทุยกลางครับ ครับวันนี้นะครับแนวทางของการเรียนรู้หรือแนวทางของการเสริมสร้าง หรือแนวทางของการที่เรามาพัฒนาร่วมๆกันนะครับ หรือเป็นแนวทางที่เราแบ่งปันนะครับ ให้กับเพื่อนให้กับน้อง ตลอดจนสายวิชาชีพเดียวๆกันนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ในลักษณะของการที่เราตัดหรือเราซอย หรือลักษณะของการทำสีหรือการดัดในรูปแบบของ เค ที โอ by Academy ครับหลังจากที่เรามีการ cutting นะครับหรือตัดเสร็จแล้วเราก็มา blow blow ในที่นี้ความหมายก็คือโบหรือ blow dry ในการเป่าเซตการจัดทรงนะครับ วันนี้นะครับนางแบบเขาบอกว่าเขาจะไปงาน ขอให้ไดร์ผมให้แน่นๆคำว่าไดร์ผมให้แน่นๆความหมายของผมก็คือแบ่งเป็นช่อ แบ่งเป็นขอบเป็นลายเป็นแนวแล้วครับ โดยการย้ำหรือยั้งให้แน่นๆนะครับ อันนี้ต้องเป็นแน่นอนนะครับ บางทีถ้าเราไปเจอลูกค้ากึ่งลักษณะของเป็นผู้ใหญ่นิดนึง เวลาเขาไปงานหรืออะไรเนี่ยเขาต้องการให้ไดร์ผมให้แน่นนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ เป็นการทำงานในอดีตการดีกว่านะครับนะ อดีตการเนี่ยเวลาแต่ละครั้งเนี่ยสมัยก่อนถ้าใครจะไปงานเนี่ยต้องมีการมาสระเซตหรือมาม้วนอบนะครับ หรือมาการใส่ตัว Seven Day นะครับนะแต่อดีตนะครับไม่มีแล้วนะครับ Seven Day เหลือแต่มูสเหลือแต่เจลนะครับนะสมัยก่อนก็มี Seven Day นะครับเช่นเดียวกันนะครับพอหลังจากที่เราได้มีการไดในโซนของซีกด้านหลังเสร็จ เราก็มายกโยงคำว่ายกโยงคือยกด้านหน้านะครับให้พองนิดนึงว้าวนะครับจะเห็นนะครับกรอบและทรงออกมาได้มีความทุยหรือมีการช่องลักษณะของโซนของซีกหน้าโดยการยกโยงออกมาหรือเป็นกระบังออกมาได้สวยงามครับเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในการตัดผมหรือการทำงานในกึ่งของบ๊อบทุยกลางเนี่ยแน่นอนนะครับทุกระดับชั้นนะครับอาจจะเป็นลักษณะกึ่งของวัยรุ่นหรือสาวหน่อย อาจจะมีสีสันเข้าไปนะครับหรือวัยกลางคนก็คือเรียบร้อยนะครับหรือเป็นใบเด็กก็คือเป็นนักเรียนเนาะ <laughs> นะครับหรือเป็นลักษณะของกึ่งของผู้ใหญ่ก็คือเป็นลักษณะกึ่งของสวรูปแบบของการตัดก็คือง่ายๆนะครับคือการเป็นบ๊อบหรือเป็นบ๊อบไล่ลักษณะของทุยกลาง เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้มองได้สวยงามครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือเคโตอะคาเดมี่นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาแนวของ passion นะครับมาเสริมสร้างมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปร่วมๆกันนะครับอย่าลืมนะครับเรามีสามช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับเรามีทางช่อง TikTok นะครับเพียงท่าน add ไปนะครับ A กลมๆครับ S O M J I T นะครับผมออสสมจิตหรือออสทาง TikTok ท่านก็สามารถศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับอาจจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกก็ได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday แน่นอนนะครับแต่ละวันผมมีการเผยแพร่ผมมีการแชร์ผมมีการเอาหลักการในรูปแบบของการทำงานรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานในงานต่างประเทศ งานแข่งงานโชว์นะครับตลอดงานที่ลักษณะของการลักษณะของการเรียนรู้นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพนะครับท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับไปทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับผมมีการแพนไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หรือผมอ๊อนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับตลอดจนหลายๆท่านที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับท่านพึงพอใจนะครับในลักษณะของการตัดบ๊อบในลักษณะกึ่งของทุยกลางนะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาหาผมนะครับว่าต้องการ ให้ เค ที โอ Academy หรือผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ เนี่ยตัดผมในลักษณะกึ่งของบ๊อบทุยกลาง ตัดอย่างไรนะครับให้มีเนื้อผมที่หนานะครับตัดอย่างไรให้ดูศีรษะทุย ตัดอย่างไรนะครับที่สามารถที่จะจัดเซตและจัดทรงเองได้นะครับท่านสามารถจะแท็กและแอดมินหรือโทรเข้าหาผมได้ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด นะครับผมยินดีที่จะให้บริการในและนอกสถานที่ในก็คือในซาลอนนะครับนอกสถานที่ก็คือเป็นกึ่งของบ้านของท่านนะครับเพียงท่านเรียกมาหาเรานะครับเราก็จะไปในทันทีนะครับวันนี้ผมและทีมงานแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณนะครับตลอดจนหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด